ทำอย่างไรถึงจะเป็นคนที่ใช่สำหรับมหาวิทยาลัยของประเทศอังกฤษนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวันนี้คุณน่านนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาของ APSthai นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ข้อมูลนะครับ แนะนำ trick เกี่ยวกับทำอย่างไรนะครับ จะเป็นคนที่ใช่สำหรับมหาวิทยาลัยของประเทศอังกฤษนะครับ ก็สิ่งแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงใน part ที่สำคัญเลยอันดับแรกนะครับของของการสมัครของประเทศอังกฤษนะครับ เข้ามหาลัยก็คือ Personal Statement นะครับ Personal Statement ก็มาทำความเข้าใจก่อนว่ามันคืออะไร Personal Statement คือการเขียนนะครับที่อธิบายตัวเอง อธิบายตัวตนเราเลยว่าเราคือใคร เราทำอะไรมานะครับ แนะนำตัวเองให้กับมหาลัยได้รู้ว่าเราเนี่ยคือคนที่ใช่สำหรับการเข้าเรียนของเขาในคอร์สนี้นะครับ limit แค่ สี่พัน character ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากที่จะต้องเขียนอธิบายในทุกอย่างแค่ สี่พัน character เท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคำพูดทุกคำอะไรที่เขียนลงไปใน Personal Statement จึงเป็นคำสำคัญทั้งหมดเลยนะครับ โดยก่อนที่เราจะเริ่มเขียน Personal Statement เนี่ยสิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำให้มั่นใจก่อนคือ ความมั่นใจในการเลือกคอร์สว่าเป็นคอร์สที่ใช่หรือ born to be นะครับกับตัวตนของเราจริง ๆ เมื่อเรามั่นใจในตัวเลือกของเราแล้วนะครับสิ่งต่อไปที่เราต้องทำต่อเนี่ยก็คือการ research ข้อมูลของคอร์สนั้นๆนะครับ เพราะว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยต่างกัน เช่นคอร์สมหาลัยของ แอล เอส อี ที่เป็นทางด้าน Economic เขาอาจจะเน้นตัว Math ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ชอบเรียน Math เนี่ยแล้วเลือกคอร์สมหาลัยที่เหมาะสมกับตัวเราเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์แล้วก็มีความสุขในการเรียนนั่นเอง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะสนับสนุนในการทำให้เขียน Personal Statement ได้ดีเนี่ยคือมหาลัยนี้ชอบเรียนเป็นด้าน Math เราก็เขียนเน้น passion ด้าน Math ไปด้วย มันก็ทำให้ Personal Statement เราเนี่ยโดดเด่น แล้วก็ดูเตะตามหาลัยนั่นเองครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเนื้อความที่เราต้องเขียนใน Personal Statement แล้วว่าเราต้องเขียนอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่จะต้องเขียนและต้องแสดงโชว์ใน Personal Statement ก็คือเป็นเรื่องของ passion ความเป็นตัวตนของเราและความเป็น born to be ผ่านอะไร ผ่านเรื่องของการอ่านหนังสือนะครับต่างๆนะครับโชว์เรื่องความรู้เรื่อง academic ต่างๆนั่นเองนะครับเขียนออกมาว่าเราอ่านหนังสือเล่มอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคอร์สเรียน หรือว่าเป็น research ต่างๆ ที่เราได้ไปทำมาหรืออ่านมานะครับเกี่ยวกับคอร์สเรียนนั้นๆ อันนี้เป็นส่วนแรก ส่วนที่ สอง ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ work experience ที่เราไปทำมาแล้วเกี่ยวข้องกับคอร์สนั้นนะครับ แล้วก็โชว์เรื่องของ skill ที่มันสำคัญสำหรับคอร์สเรียนนั้นๆ เช่น เรื่องอ่าถ้าไปฝึกงานของ engineer มาอย่างเงี้ย skill สำคัญเช่น teamwork ที่ต้อง work เป็นทีม หรือเกี่ยวกับความเป็น leadership หรือ organization เราก็ต้องเขียนโชว์หรือ mention ใน personal statement ของเราให้ได้นั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือโชว์เรื่องของ vision นะครับ ว่าคุณมี vision มองไกลหรือว่ามองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยในโลกใบนี้แล้วก็สามารถ relate กับคอร์สเรียนแล้วก็กับ personal statement คุณได้ไหมนะครับ อย่างเช่นสถานการณ์ปัจจุบันเนาะก็โควิด สิบเก้า แล้วคุณสนใจด้าน economic เนี่ยคุณสามารถเอาเนื้อหาของโควิดเนี่ยมาเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจ เชื่อมโยงกับผลกระทบที่มันเกี่ยวข้องกับโลกนี้ แล้วเขียนลงใน personal statement คุณยังไง ถ้าคุณเขียนได้มันก็จะโชว์ vision ของคุณ แล้วก็ทำให้ personal statement ของคุณเนี่ย outstanding แล้วก็ดูโดดเด่นเตะตาของเขาได้ครับ ครับ และนี่ก็เป็นเพียงแค่เทคนิคเบื้องต้นที่จะช่วยให้น้องๆ สามารถเขียน personal statement นะครับให้ตรงใจกับมหาวิทยาลัยได้นะครับ ถ้าใครเนี่ยสนใจอยากเริ่มเขียน personal statement แล้ว แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะไปทิศทางไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ APSthai ของเราได้ตาม contact ด้านล่างนี้นะครับ เรามีทีมที่ปรึกษาที่คอยช่วยให้คำแนะนำในเรื่องนี้อย่างละเอียดและใกล้ชิด แล้วก็มีคอร์ส Personal Statement คอร์สนะครับที่คอยช่วยให้ให้คำแนะนำนะครับ คุณครูจะมีคอยช่วยไกด์ให้กับน้องๆนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้น้องๆเขียนได้ตรงใจกับมหาวิทยาลัยมากขึ้นเลยครับผมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่และน้องๆเนาะก็ Subscribe กับ Channel ของเรานะครับ ติดตามข่าวสารได้ได้ช่องทางนี้เรามีอะไรดีๆ ที่คอยแชร์และให้ความรู้ข้อมูลคุณพ่อคุณแม่เสมอนะครับ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ